อยู่ประจำที่ หอมบุญอโศกนะครับสวนป่านาบุญ8นะครับ ก็ที่จริงเรื่อง ราวต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามามันก็มีเหมือนกับพี่น้องกันเนาะ มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่ด้วยที่ตัวเองเป็นผู้ชายหรือมีเขาเรียกเป็นปุริสภาวะเนาะ เรื่องอีลุกจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่ค่อยจะเอามาเข้ามาใส่ใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมก็เจอมาตลอดอย่างผมไปเรียนในราชภัฏนี่เนาะ มันมีเรื่องเล่าวันหนึ่งอาจารย์จะให้ present งาน โอ้เรามีกันอยู่11คน อ้าวเพื่อความยุติธรรมอ้าวให้จับฉลาก <laughs> ก็จับฉลากผมก็ได้ระดับที่9โอ้ไม่เป็นไรสบายระดับที่9 present ได้เห็นพี่น้องได้ present ก่อนเราก็จะดูตัวอย่าง สักครู่ก็มีคนมาขอแลก ขอแลกหน่อยผมได้ลำดับที่6 <laughs> เขาอยากจะ present ทีหลัง6ก็ได้ไม่เป็นไร เราว่าไม่เป็นไรก็ยังอยู่ระดับกลางๆ อีกสักครู่ก็มีอีกท่านหนึ่ง หนูได้ลำดับที่1ค่ะ <laughs> ขอแลกหน่อย แลกก็แลกไม่เห็นจะเป็นไรเนาะ มันก็มีหมู่เดียวกันนะเราไม่ได้คิดอะไรมากพอสุดท้ายเราก็ present เป็นคนที่1 present ก่อนมันก็เสร็จก่อนมันก็สบายก่อนพวกนั้นก็เขาก็ มา ต้องมาตามหมายว่าเขาต้องสิทธิ์ที่หลังเราสบายไปก่อนแล้วอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแม้จะเจออะไรกันตามแต่นะ อย่างผมนี่ไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษเลย ผมสอบ ที่ราชภัฏเนี่ยเขาต้องมีเกณฑ์ว่า ถ้าจะสอบสามบทต้องสอบภาษาอังกฤษผ่าน 45% เราก็เตรียมเต็มที่อ่านโทอีกอ่านอะไรเต็มที่ วัดคะแนนแล้ว70 อัพเหมือน 70% ขึ้นไปนะพอไปสอบราชภัฏปุ๊บโอ้โห คนละทางเลยได้33สอบตก <laughs> รอบแรกสอบตกทีนี้เราเห็นแนวข้อสอบแล้ว ก็ไปสอบ CU เทปของจุฬาของอะไรต่างๆมันแนวเดียวกันระดับความยากง่ายพอกัน ก็ได้50 60 70โอ้รอบนี้คงสบายแน่ ไปสอบจริงๆเอาได้39สอบตกอันนี้ครั้งที่2สอบตกอีก ไม่เป็นไร รอบที่3อีกรอบที่3ก็ฟิตอย่างเต็มที่นะครับ บทสุดท้ายก็ได้39เท่าเก่า <laughs> มันก็ใจมันก็ตกนิดหน่อยนะแต่ว่า ก็ได้39เท่ากับอาปุนี่แหละเพราะว่ามัน <laughs> แล้วก็อุ่นใจนะอาปุขนาดอาปุเป็นเอกภาษาอังกฤษเนาะ เราก็เป็นนักเรียนแบบป่าๆก็ได้เท่ากันก็ยัง <laughs> มีเพื่อน แต่ผลสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าข้อสอบนี้มันยากจนเกินไป เพราะว่ารุ่นหนึ่ง10คนก็ผ่าน1คนรุ่นที่2 11คนก็ผ่าน1คนหรือแม้แต่สาขาอื่นนะมันไม่ผ่านกันเลยอย่างเงี้ยบทสุดท้ายก็ร้อนถึงรองอธิการบดีบอกโอ้ข้อสอบมันยากเกินไปต่อไปนี้ก็จะ ให้เปลี่ยนข้อสอบใหม่ไม่งั้นมันไม่สามารถจะหาคนสอบ3บทได้ มันจะมาไม่หาคนจบได้อย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเรารู้ว่าเราอ่อนภาษาอังกฤษเนาะ ผมก็ตั้งใจตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยจะฟังฝึกฟังทุกวันทุกวันเพื่อให้มันคุ้นหู มาภูผานี่แม้แต่ไม่มีสัญญาณเน็ตผมก็ฟังทุกวันนะครับแม้แต่เมื่อวานเนาะ ก็ฟังนั่นแหละ เราก็มีความระมัดระวังเรื่องการใช้โทรศัพท์ด้วย กลัวมันจะตกหล่น ตอนแรกผมก็เอากระเป๋าเป้เพื่อใส่โทรศัพท์เอ๊ะพอสะพายไปปุ๊บมันจะฟังก็ไม่สะดวกจะปิดจะเปิดไม่สะดวกเอาไม่เอาเอากระเป๋าเป้ใส่รถคืน กลับมาใส่เสื้อทหารน่ะที่มันมีกระเป๋าหลายๆใบอ่ะ สะดวกดีฟังก็ฟังไปกับอาจารย์สุเมธไปกับอาเอกไปดูเรื่องสะพานที่มันชำรุดอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็ฟังไปเรื่อยๆพอไปถึงที่อาจารย์ ทำที่แปลงอะไรนะ
เลี้ยงง่าย
แปลงเลี้ยงง่าย โอ้อากาศมันร้อน <laughs> อากาศมันร้อนแดดมันสายมากแล้วเอาถอดเสื้อดีกว่าถอดเสื้อทหารน่ะ ก็เอา โทรศัพท์นั้นมาใส่เสื้อตัวนี้แทน ก็สบายใจนะไม่คิดว่าเราไม่ได้ลงอะไรเนาะเพราะว่าแค่ตรวจเอ๊ะสังเกตดูน้ำทำไมน้ำวันนี้ไม่ไหลเมื่อวานอุตส่าห์ช่วยอาจารย์ทำจนค่ำมันน้ำมันไหลดีเนาะ เดินไปเดินมาเอ้าเจอละเจอต้นเหตุละน้ำมันรั่วตรงฝายที่เราไปทำนั่นเอง มันลืมเรื่องโทรศัพท์เลยว่ามันจะหล่นหรือไม่หล่น <laughs> ผมก็ลงไปดึงกระสอบเพื่อไปปิดตรงจุดนั้นจุดนี้ พอขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่า
เดี๋ยวก่อน ตกลงเป็นไงไม่ เดี๋ยวเปลี่ยนไมค์แสดงว่าไมค์แมทบด
ไม่ใช่ไหม ได้ไหมได้ไหมพอได้อยู่มั้ย
เอาได้แล้ว
ปรากฏว่าโทรศัพท์มันหายไปไหนไม่รู้ ก็หายในจมน้ำนั่นแหละ เห็นไหมครับอุตส่าห์ระมัดระวังตั้งแต่ต้นทางเลยนะมันก็ยังหายจนได้อะ หายแล้วเสียดายไหมเสียใจไหม มันก็เสียดายหน่อยๆเนาะมันก็นึกเสียดายหน่อยๆเพราะว่าโทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อมาไม่นานเองไม่เกิน2 เดือนนะ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความรอบคอบเพราะว่าถ้ามีข้อมูลอะไรที่มีความจำเป็นต้องใช้ในงานวิจัยต่างๆเราก็จะดึงข้อมูลนี้รีบเอาไปใส่ ในคอม จากนั้นข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์มันก็ไม่ได้มีอะไรมากภาพทั่วไปหรือข้อมูลทั่วไปเราก็มาคิดในใจว่ามันก็ไม่ยากโทรศัพท์ทุกวันนี้ สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้ไม่เอาใช้เบอร์เดิมได้ไม่โทรศัพท์จะหายไม่เห็นจะต้องไปทุกข์อะไรใช่ไหมโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ที่แพงอย่างเงี้ยเราก็ซื้อโทรศัพท์ในขณะที่มันพอที่ใช้งานได้ ฉะนั้นมันก็ ความเสียดายมันก็เสียดายนิดหน่อยเท่านั้นเองมันก็เลยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทุกข์ใจอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะเวลาเจออะไรก็ตามแต่เนี่ยด้วยการฝึกที่เป็นผู้ชายเนี่ยเนาะอะไรที่มันจู่ๆจิ้มเรารีบตัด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 ฉะนั้นไอ้ความทุกข์ต่างๆที่มันจะมาประเดประดังเข้าไปอยู่ในใจเรานานๆเกิน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็สามารถก็จะพยายามอุดช่องว่างในจุดไหนที่เรามีจุดอ่อนเราก็พยายามพากเพียรในจุดนั้นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นสอบภาษาอังกฤษผลสุดท้ายเขาก็ยอมที่จะไปเปลี่ยนข้อสอบที่มันง่ายกว่าเก่าอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปไฟไปอะไรต่างๆเนาะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุ ก็ สรุปรวมกันแล้วกันเนาะเวลาพอสมควร อะไรที่เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นให้ได้ หรือเกิดร้ายอะไร เราเข้าใจเรื่องกรรมได้ นะเราสามารถที่จะตัดรอบได้ เราเห็นประโยชน์ได้ นะชีวิตเราก็ไม่มีอะไรทุกข์นะอนุโมทนาครับสาธุ